ารมีนักกีฬาซ้ายหัน
สวัสดีครับวันนี้สโมสรนะครับสำหรับแมตช์วันนี้เป็นการแข่งขันคู่ระหว่างเชียงรายล้านนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนที่ยาสารคำหมายเลขยี่สิบสี่อนัทสิทธิ์ บุญอินทร์หมายเลขสิบหก สิบหก สุกลวรรณศรีธาพัฒน์หมายเลขสิบเก้าธนโชคจิตละ เป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับ เชียงรายล้านนาโอ้โห ลองชิงจนขาดเลยนะครับลูกแรก ไหลไปธนโชค เปลี่ยนไปที่พีรวิทย์ พีรวิทย์มองแล้วบาแซมสอดขึ้นมาจังหวะนี้ครับโอ้โหในกรอบมีสองผู้เล่นแล้วบาแซมยิงเองครับเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านเชียงรายล้านนาเบิกสกอร์ขึ้นนำไปก่อนจากบาแซมโมฮัมหมัดเจฟเฟอร์ฟี่
สโมสรเชียงรายล้านนาได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบหกบาซานมูฮัมหมัด
พัดโอ้โหข้ามฟากไปให้บาแซมเอาบอลลงครับได้ครับแล้วมองแล้วซัดเองเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ
สโมสรเชียงรายล้านนา
จากผู้เล่นกัปตันทีมคนเดิมครับ
ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบหกขอเสียงตบมือให้กับบาซานมูฮัมหมัด
บาแซมโมฮัมหมัดครับ ฟี่นี่ครับผมเติมให้ครับ ผู้ตัดสินอาจารย์สุชาติมีซื้อครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขัน ในครึ่งเวลาแรกสโมสรเชียงรายล้านนา ผู้เล่นหมายเลขหกสิบหกธนรนชัยป่า
เปิดข้ามฟากมาด้านซ้ายมีวรวุฒิ วรวุฒิบอลลงได้สวยแล้วแตะลูกนี้เป็นธนโชคยิงผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับโอ้โห บาแซมครับโอ้ไม่เหลือครับจังหวะนี้ครับ เชียงรายล้านนา
สโมสรเชียงรายล้านนาได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบหกขอเสียงปรบมือให้กับบาซานมูฮัมหมัด
เป็นบาแซมมูฮัมหมัดครับยิงแฮตทริกให้ตัวเองและเป็นประตูที่สามของเชียงรายล้านนาครับ ลูกทุ่มของกรุงไกรลาศยูไนเต็ด มาทุ่มเร็วครับรัตนชัย รัตนชัยจะไหลให้อนันตสิทธิ์พลิกได้สวยจังหวะนี้ครับอนันตสิทธิ์อนันตสิทธิ์ทำ ชิ่งกับเพื่อน คืนมาให้ รัตนชัยขอยิงไกลดีกว่าครับโอ้โห บอลพุ่งจังหวะนี้ครับเกือบนาปีนี้ใช้น้องๆยูยี่สิบเอ็ดกันทั้งทีมเลยนะครับ รัตนชัย โอ้โห โอ้โหโอกาสของกง สัญญาณกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยครับ ผู้ตัดสิน อาจารย์สุชาติกุยซือครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
หมดเวลาการแข่งขันสโมสร